สวัสดีครับ เคยรู้สึกกันไหมครับว่า เอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้แค่ลุกจากเตียงตอนเช้าเนี่ยมันรู้สึกต่างมาจากเมื่อ 10 ปีก่อนจังเลย หรือว่าทำไมเราถึงเหนื่อยง่ายขึ้นนะ คือไอการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อยๆ พวกนี้แหละครับ มันคือสัญญาณจากร่างกายที่กำลังเดินทางไปพร้อม ๆ กับเวลา วันนี้เนี่ยเราจะมาสำรวจเส้นทางนี้ไปด้วยกันนะครับ มาทำความเข้าใจกันว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเรากันแน่ เวลาเปลี่ยนร่างกายของเราได้จริง ๆ เหรอคำถามนี้ฟังดูอาจจะน่ากลัวนิดๆนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือความจริงที่ทรงพลังมากๆเลยนะ เพราะว่าพอเราเข้าใจแล้วว่าอย่างไรและทำไมนะครับ เราก็จะพบเลยว่าโหเรามีอำนาจในการควบคุมการเดินทางครั้งนี้ มากกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยแหละครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยดีกว่า ว่าด้วยเรื่องผลกระทบของเวลาที่มีต่อร่างกายของเรา คือต้องบอกก่อนเลยนะ ว่านี่มันไม่ใช่เรื่องของความเจ็บป่วยอะไรเลยนะครับ แต่มันคือกระบวนการตามธรรมชาติมากๆ เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์เราทุกคนนี่แหละครับ แล้วไอ้คำว่าภาวะร่างกายเสื่อมถอยเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ลองนึกภาพตามนะครับว่าร่างกายของเราเนี่ยก็เหมือนกับเครื่องจักรดีๆนี่เอง ที่แบบทำงานมานานมากๆ พอเวลาผ่านไปชิ้นส่วนต่างๆ หรือถ้าในร่างกายเราก็คือเซลล์นะครับ มันก็เริ่มจะทำงานได้ไม่เต็มร้อยเหมือนเก่าทำให้ระบบต่างๆ ในร่างกายมันก็ทำงานช้าลงนิดหน่อย ซึ่งนี่แหละครับที่ส่งผลให้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอก แล้วก็รู้สึกได้จากข้างใน เอาล่ะ แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นตัวขับเคลื่อนกระบวนการนี้ มาครับ มาลองสวมบทเป็นนักสืบไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าว่าปัจจัยสำคัญที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง โอ้โห ดูข้อมูลนี้สิครับ น่าสนใจมากเลยนะ คือแน่นอนแหละว่าอายุเนี่ยเป็นปัจจัยใหญ่สุด แต่สิ่งที่มันน่าทึ่งก็คือไลฟ์สไตล์หรือการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมีผลตั้ง 25%เลยนะ นี่คือข่าวดีมากๆเลยครับ เพราะมันแปลว่า 1 ใน 4 ของอนาคตสุขภาพเราเนี่ยอยู่ในมือเราเองล้วนๆเลย เราเลือกได้ว่าจะกินอะไรจะออกกำลังกายหรือเปล่า ในขณะที่เรื่องอย่างพันธุกรรม หรือสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันอาจจะควบคุมได้ยากกว่า แต่ตรงนี้แหละครับคือส่วนที่เราเป็นคนกุมบังเหียนเองเลย แล้วพฤติกรรมอะไรบ้างล่ะ ที่เป็นเหมือนการเหยียบคันเร่งให้ร่างกายเราเสื่อมเร็วขึ้น ก็คือสิ่งที่เราน่าจะคุ้นๆกันดีนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่ การดื่มหนัก การกินอาหารที่เต็มไปด้วยน้ำตาลแล้วก็ไขมัน การนั่งนิ่งๆ อยู่กับที่ทั้งวัน แล้วก็การอดนอน คือพฤติกรรมพวกนี้มันเหมือนเราไปสร้างความเครียดให้เซลล์ในร่างกายเราโดยตรงเลยนะครับ มันก็เลยทำให้เซลล์แก่เร็วขึ้นกว่าที่ควรจะเป็น และทีนี้ร่างกายของเราจะฟ้องหรือพูดกับเราได้ยังไงบ้าง เวลาที่มันเริ่มเปลี่ยนแปลง มาครับ เรามาลองเรียนรู้ที่จะฟังสัญญาณเตือนต่างๆ ที่ร่างกายกำลังส่งมาให้เรากัน สิ่งที่เห็นในตารางนี้เนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทั่วทั้งร่างกายเลยนะครับ ไม่ใช่แค่จุดใดจุดหนึ่ง อย่างเช่น อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อที่รู้สึกว่าเป็นบ่อยขึ้น หรือเอ๊ะลืมอีกแล้วว่าวางกุญแจไว้ไหน ไปจนถึงการที่แบบแค่เดินขึ้นบันไดก็รู้สึกเหนื่อยง่ายกว่าเดิม คือทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันเป็นสัญญาณที่เชื่อมโยงกันหมดเลย ว่าระบบต่างๆ ของร่างกายกำลังปรับตัวไปตามวัย ลองใช้เวลาดูรายละเอียดในแต่ละระบบกันนะครับ เอาละครับ พอเราเข้าใจแล้วว่าอะไร และทำไม ตอนนี้เนี่ยมาถึงส่วนที่น่าจะตื่นเต้นที่สุดแล้วครับ นั่นก็คือ แล้วเราจะทำอะไรได้บ้าง ซึ่งข่าวดีมากๆก็คือคำตอบคือทำได้เยอะมากครับ มาดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะสามารถเป็นผู้ควบคุมเกมนี้ได้ยังไง กลยุทธ์ในการดูแลตัวเองให้แข็งแรงเป็นนานๆเนี่ยมันก็เปรียบเหมือนกับเก้าอี้3ขาเลยครับ ขาแรกเนี่ยก็คือสิ่งที่เราทำกันทุกๆวัน หรือพฤติกรรมของเรานั่นเอง ขาที่ 2 คือการตรวจเช็คร่างกายอย่างสม่ำเสมอ และขาที่ 3 ที่ขาดไม่ได้เลยสำคัญไม่แพ้กันก็คือสุขภาพใจของเราครับ เก้าอี้มันจะมั่นคงได้ก็ต่อเมื่อขาทั้ง 3 ขานี้ มันแข็งแรงไปพร้อม ๆ กัน ภาพนี้มันสรุปทุกอย่างได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับ คือมันไม่ใช่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรที่แบบยิ่งใหญ่ในชั่วข้ามคืนเลย แต่มันคือการค่อยๆ เลือกบวกสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทีละนิดทีละหน่อย อย่างเช่นการเดินให้มากขึ้นอีกนิดนึง การเลือกกินผักผลไม้มากขึ้น ให้ความสำคัญกับการนอน และในขณะเดียวกันก็ค่อยๆ ลบสิ่งที่ไม่ดีออกไป หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะครับ คือการสร้างนิสัยเล็ก ๆ ที่ดีอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็คอยรับฟังสัญญาณที่ร่างกายกำลังบอกเรา แม้ว่าไม่สามารถหยุดยั้งกระบวนการเสื่อมของร่างกายได้ แต่เราก็สามารถชะลอและบรรเทาอาการได้ ผมว่าคำพูดนี้มันทรงพลังมากๆเลยนะ มันเปลี่ยนมุมมองของเราไปเลย จากการเป็นแค่ผู้รับโชคชะตา ให้กลายมาเป็นผู้สร้างสุขภาพที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ในทุกๆ ช่วงวัยของชีวิตเลยครับ และแล้วเราก็มาถึงบทสรุปกันแล้วนะครับ อะไรคือเคล็ดลับสุดยอดสู่การมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน บอกเลยว่ามันไม่ใช่ยาเม็ดวิเศษที่ไหนหรอกครับ แต่มันคือกุญแจดอกสำคัญมากๆ ที่เรียกว่าการมองการไกล และการลงมือทำตั้งแต่วันนี้ เพราะฉะนั้นนะครับหัวใจของเรื่องทั้งหมดมันก็คือสิ่งนี้เลย สุขภาพของเราในวันที่อายุมากขึ้นเนี่ยมันก็เหมือนกับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งเลยครับ มันไม่ได้โตขึ้นมาได้ในวันเดียว แต่มันเกิดจากการที่เราเริ่มปลูก แล้วก็รดน้ำต้นกล้าเล็ก ๆ ของเราตั้งแต่วันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การเลือกกินของดีๆ การนอนหลับพักผ่อน ทุกอย่างที่เราทำมันคือการรดน้ำให้ต้นไม้แห่งสุขภาพเราเติบโตแข็งแรง เพื่อที่ในอนาคตเราจะได้พักพิงใต้ร่มเงาของมันนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ผมขอไม่ทิ้งไว้แค่คำถาม แต่ขอทิ้งเป็นคำท้าเล็ก ๆ ไว้ให้ลองคิดกันดูนะครับว่า หลังจากที่ฟังจบแล้วเนี่ยมีสิ่งเล็ก ๆ แค่อย่างเดียวอะไรบ้างที่จะเริ่มทำได้ทันทีเลยในวันนี้ อาจจะเป็นแค่การเลือกเดินแทนการขึ้นลิฟต์หรือการดื่มน้ำเปล่าแทนน้ำอัดลม เชื่อเถอะครับว่าแค่หนึ่งก้าวเล็ก ๆ ในวันนี้ จะสร้างเส้นทางที่ยิ่งใหญ่ให้กับสุขภาพในอนาคตได้อย่างแน่นอนครับ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไว้ด้วยกันในวันนี้นะครับ